ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสต่อไปนี้ ก็จะขอปรารภ สมาบัติคือตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปด คำว่าสมาบัติในที่นี้ก็หมายถึงฌานเรานั่นเอง แต่ว่าที่แรกก็คิดว่าจะไม่นำเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าคำสอน ที่มีอยู่ในคัสเศษต่างๆก็มีถึงสมาบัติสี่อยู่แล้ว ความจริงการเจริญสมาบัติถึงสมาบัติสี่ก็พอ พอที่จะบรรลุมรรคผลได้ถึงอรหัตผล นี่คำว่าสมาบัติแปดก็ได้แก่รูปฌานอีกสี่ สมาบัติแปดในรูปฌานก็ได้แก่ฌานสี่นั่นเองไม่ใช่มีฌานอะไรเป็นกรณีพิเศษ เป็นแต่เพียงว่าเปลี่ยนจากรูปฌานเป็นอรูปฌานเท่านั้น แต่ถ้าว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านมาถามก็อยู่เสมอ ว่าความรู้ที่ศึกษาซึ่งตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดทำอะไรจะออกมาสักทีหนึ่ง ในเมื่อเป็นอย่างนี้อาตมาก็ขอนำเอาความรู้ที่มีมาในพระไตรปิฎก เพราะได้โปรดอย่าลืมว่าที่นำมาพูดนี้ไม่ใช่ความรู้ของอาตมา อาตมาร่ำเรียนศึกษามาได้เพียงใดก็ตามในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอมาพูดแค่นั้น <coughs> ถือว่าเป็นการแนะกัน แต่ความจริงพระพุทธเจ้าก็ตั้งก็แค่แนะเท่านั้นถ้าไม่ได้จำจี้จำชัย เพราะนั้นว่าขอเริ่มต้นเลยทีเดียว สำหรับท่านนักปฏิบัติที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงสมาบัติแปดอาตมาจะขอพูดตรง เพราะว่าจะไม่ต้องเสียเวลากันมาก ในรายการหนึ่งเงินทองที่ท่านจะต้องเสียไปเนื่องจากการรับฟังคือไม่ได้มาจ้างรับจ้างให้ฟังไม่จ้างให้สอน เพราะว่าจะต้องถือคัสเศษ หรือว่าเทปไปฟังจะต้องไม่เสียสตังค์กันมาก สำหรับท่านที่จะปฏิบัติเข้าถึงสมาบัติแปดนั้น การที่จะขึ้นอันดับต้น ท่านจะใช้อะไรก็ได้อานาปานุสติกถากรรมฐานก็ได้หรือว่าในอนุสติสิบรายการนี้ก็ได้ ในกสิณสิบก็ได้ในอสุภสิบก็ได้ในอาหาเรปฏิกูลสัญญาในธาตุสี่ ในพรหมวิหารสี่ก็ได้ทั้งหมด ในระยะการเริ่มต้น เพราะว่าการก้าวเข้าไปหาสมาบัติสี่นี้ท่านไม่จำกัด ก็มีจิตมีความสำคัญอยู่ตอนต้นเท่านั้นคืออารมณ์ฟุ้งอารมณ์สั้น ถ้าตัดตัวฟุ้งสามารถระงับตัวฟุ้งเสียได้แล้วก็หมดเรื่องกัน ตอนนี้เราจะก้าวไปหาสมาบัติหนึ่งสมาบัติสองสมาบัติสามสมาบัติสี่ถึงสมาบัติแปดมันก็เป็นของไม่ยาก มันยากกันแต่ตัวตนตัวขึ้นต้นเท่านั้น เหมือนกับการเรียนหนังสือ ยากในขั้นอนุบาลและขั้นประถมปีที่หนึ่งที่สอง นอกจากนั้นไปก็เริ่มสบาย สำหรับในตอนนี้ก็ขอตั้งจุดไว้สำหรับท่านที่เพื่อสมาบัติแปดเลย และดีไม่ดีก็จะขอพูดไปจบถึงปฏิสัมภิทาญาณเลยเพราะว่าสมาบัติแปดนี้เป็นปัจจัยให้เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ เริ่มต้นที่จะฝึกเพื่อสมาบัติแปด ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัท เอากสิณสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้มาปฏิบัติตามชอบใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่หนักไปในโทสะจริต ก็ควรจะใช้กสิณสี่รายการ คือหนึ่งกสิณสีแดง สองกสิณสีเหลือง สามกสิณสีขาว สี่กสิณสีเขียวสลับข้อกันไปนิดเป็นไรนะ เอากสิณอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาตั้งเป็นประทัดฐาน เมื่อตั้งขึ้นมาแล้ว ก็จับกสิณให้ทรงตัวไม่เอากสิณอะไรกันดี สำหรับกสิณสี่อย่างนี้ท่านกะท่านตั้งไว้ว่าเฉพาะท่านที่ปีมีโทสะจริตเท่านั้น สำหรับกสิณอีกหกอย่าง คือกสิณปฐวีกสิณกสิณดิน อาโปกสิณกสิณน้ำเตโชกสิณกสิณไฟวายโยกสิณกสิณลม แล้วอาโอละ อากาศกสิณกสิณอากาศ เรียกว่าอาโลกสิณแสงสว่าง หกอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นกรรมฐานกลางเป็นกสิณกลาง และก็รูปอีกสี่อย่างเป็นกรรมฐานกลางปฏิบัติได้แก่บุคคลทุกจริต จะเป็นราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตวิตกจริตศรัทธาจริตพุทธจริตปฏิบัติได้หมดเพราะเป็นของกลาง เหมือนกับน้ำในแม่น้ำ ใครๆจะมากินก็ได้แต่ว่าถ้าน้ำในตุ่มในบ้านของเขาจะกินต้องขอเขาก่อน ถ้าของมันอยู่ในแม่น้ำอยู่ในทะเลอยู่ในหนองถ้าหนองไม่มีเจ้าของก็ไม่เป็นไรไม่ต้องขอเป็นของของสาธารณะ นี่สำหรับกสิณหกอย่างนี้ก็เหมือนกันถ้าจะเอาอย่างไหนตามชอบใจ แต่ว่าอยากขอแนะนำเอาง่ายๆ เอากสิณที่เห็นง่ายๆเอาอะไรกันดี เอากสิณดินดีไหม จะเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันก็เหมือนกันเอาที่เราชอบใจ ตั้งขึ้นตั้งองค์กฐินกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น วิธีตั้งองค์กสิณก็ไม่มีอะไรมากถ้าเราจะใช้กสิณดิน ก็ใช้กสิณดินที่มีสีอรุณคือมีสีแดง เรียกว่าดินแดง เอามาวางไว้ข้างหน้า จะทำเป็นก้อนแล้วจะแผ่เป็นวงกลมไว้ข้างหน้าก็ตามใจ อาตมาจะไม่บอกขอบเขตเพราะมันไม่มีความจำเป็น ที่ว่าไม่มีความจำเป็นก็เพราะว่าเคยทำมาแล้ว ยังไงก็ได้ดินขุยปูใช้ได้เลย เอามาวางไว้ข้างหน้าลืมตาขึ้นมาดูจำภาพดินนั้นไว้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดิน แล้วก็ถามว่าภาวนาว่ายังไงไหม ตอบกันง่ายๆว่าภาวนาว่าดินดินดินอย่างนี้ดีไหม อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนลูกชายพระลูกชายเขาในช่างทอง ให้พิจารณาโลหิตกสิณคือสีแดง ลืมตาดูสีแดงหลับตาให้นึกว่าสีแดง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  เวลานึกไม่ต้องไปว่านะว่ามันเลยนะไม่ต้องไปนั่งภาวนา นึกจำภาพกสิณไว้เท่านั้นเองว่าสภาวะของกสิณเนี่ยก้อนดินที่มาวางไว้เนี่ยมันมีสภาพเป็นยังไงมันมีสีสันวรรณะเป็นยังไงจำสีจำภาพนึกให้เกิดขึ้นในใจ สร้างอารมณ์ให้เกิดขึ้นในใจ ในเวลาในตอนต้นๆคงจะไปกันนานไม่ได้นัก เพราะว่าสภาพจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นสภาพดิ้นรน มีอาการโยกโครงเป็นปกติ ประเดี๋ยวเดียว ภาพดินก็จะเลือนหายไปจากใจ เมื่อภาพดินเลือนหายไปจากใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาดูสภาพของดิน ว่าดินก้อนนี้รูปร่างมันเป็นยังไงสีสันวรรณะเป็นเป็นยังไงจะลืมตาดูนานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วโปรดอย่าไปจ้องจนกระทั่งน้ำตาไหลแสบตานี่เคยมีคนมารายงานหลายคน คนแนะนำไปบอกว่ากลับไปบ้านไปดูพระพุทธรูปจำภาพพระพุทธรูป แต่ที่ไหนได้ไปนั่งจ้องตาเป่งมาบอกว่าจ้องจนกระทั่งน้ำตาไหลแสบตานี่มากไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ <coughs> เลยครู คำว่าเลยครูคือครูคือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ที่พระพุทธเจ้าสอนกับพระลูกชายในช่างทองบอกว่าลืมตาขึ้นมาดู จำภาพสีแดงไว้ เวลาหลับตานึกถึงภาพก็คิดในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง ตอนนี้สำหรับพระลูกชายในช่างทองนั้นท่านมีโทสะจริตมากพระพุทธเจ้าให้กสิณสีแดง ตอนนี้เราแล้วล่อกสิณกลางกลาง เพราะจะมีจริตอะไรก็ได้ทำได้เหมือนกันหมด ตอนใช้กสิณกลางก็จำภาพดิน ดูจำให้ดีนึกว่าจำได้ดีแล้ว ตอนนี้ก็หลับตา หลับตานึกถึงภาพดินนั้นถ้าจะภาวนาหรือไม่ภาวนาไม่สำคัญไม่ได้บังคับ เพราะที่ทำมาแล้วเนี่ยไม่ได้บางทีพอกับภาวนาไม่จำเป็นนั่งจำภาพไปเฉยๆดีกว่าไม่เหนื่อย ภาพมันก็ต้องเลือนไปสักครู่หนึ่งมันก็เลือนไปมันไม่ถึงครู่บางทีไม่ถึงสองนาทีนะหายไปแล้ว หายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูมาให้ชื่นใจ จำมาให้ดี รูปร่างลักษณะมันเป็นยังไงสีเป็นยังไงนั่งดูดูเวลาดูก็ใจจ้องจับอยู่ที่ดินอย่างเดียว ก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเหมือนกัน ไม่ใช่จะใช้ได้แต่หลับตานั้นลืมตาก็ใช้ได้ อารมณ์จิตเป็นสมาธิพอทำท่าจำได้ดีแล้วก็หลับตา นึกถึงภาพดิน ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ เวลาทำเขาได้โปรดอย่าคิดนะว่าประเดี๋ยวเดียวนะมันจะได้ ความจริงกสิณนี่เป็นกรรมฐานที่สร้างได้ง่ายที่สุด เพราะเป็นกรรมฐานหยาบทรงอารมณ์จิตได้ถึงสมาบัติสี่ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าจะถามว่าทำไมจึงต้องมานั่งสอนกสิณกัน อย่างอื่นได้ไหมก็ต้องตอบว่าก็บอกแล้วว่ากรรมฐานเริ่มต้นตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติสี่อะไรก็ได้ แต่ว่ากสิณนี่ต้องเป็นภาคพื้นของอรูปสมาบัติ คือเป็นอรูปสมาบัติคืออรูปฌานให้ขึ้นต้นกสิณเช่นเลย หากว่าไม่ต้องการในรูปฌานจะขึ้นกรรมฐานบทไหนก็ได้ในสี่สิบกองเนี่ยในสี่สิบบทใช้ได้หมดทุกอย่าง นี่ก็ขณะใดที่จำภาพกสิณไม่ได้บ้างพอเดี๋ยวหนึ่งมันก็หายไป แล้วสักครู่หนึ่งพอหายไปแล้วนึกขึ้นมาได้จับภาพกสิณใหม่แต่ว่าใหม่ๆนะ พอนึกขึ้นมาได้ว่าภาพหาย พอมันคิดอะไรต่ออะไรพล่านเพลินเลยไป พอนึกตัวเองแล้วกันเราพลาดท่าเสียแล้วสิ นี่ภาพกสิณหายไปเสียแล้วนึกถึงภาพกสิณมามันนึกไม่ออก มันบังเอาเฉยๆถ้าบังเฉยๆก็ลืมตามาดูใหม่ จำใหม่จำได้ดีแล้วลืมตาไม่แต่ก็กำหนดเวลาว่าสักนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีไม่ว่า จำให้ติดใจจำให้พอใจ แล้วก็หลับตานั่งนึกถึงภาพกสิณ ตอนต้นๆอย่างนี้ สำหรับท่านที่มีกำลังใจไม่เข้มแข็ง อย่าเข้าใจว่าเราจะทำได้ภายในเจ็ดวันหรือสิบวัน บางทีท่านต้องย่ำเท้าไปถึงหนึ่งเดือน แล้วก็มีหลายหลายรายเปอร์เซ็นต์สูง ย่ำไปตั้งสามเดือนยังไม่ได้เลย ที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจไม่เข้มแข็งพอ อย่าไปโทษวาสนาบารมีใช่ก่อนเรามีบารมีไม่พอ มีบารมีไม่ถึงไอ้บารมีนี่เขาแปลว่ากำลังใจนะ บารมีน่าจะไปแปลมันเป็นอย่างอื่นกำลังใจมันไม่เต็ม กำลังใจมันไม่เต็มก็เพราะว่าขาดอิทธิบาทสี่ฉันทะ ความพอใจที่จะเพ่งภาพกสิณ มันขาด วิริยะ เมื่อภาพหายไปนานาเข้านาเข้าเลยขี้เกียจ ไม่มุ่งมั่นทำจริงๆจัง จิตตะไม่ได้ใจจดจ่อในเรื่องนั้นโดยเฉพาะ มีมังสาต้องใช้ปัญญาว่าไอ้ที่มันจำไม่ได้เพราะอาศัยอะไรต้องดูการนั่ง การปฏิบัติเอาจริงนี่ต้องพร้อมทุกอย่าง การนั่งต้องตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นวางดือมือวางเท้าแบบไหน ถ้าวันไหนทำแล้วมีความรู้สึกสบายมีจิตทรงตัว มีความสุขจากภาพกสิณก็ได้ดี ในแบบนี้พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านบอกว่า เมื่อเวลาจะเลิกอย่าเพิ่งขยับกายเสียก่อน ลืมตาขึ้นมาแล้วก็สังเกตว่ามือวางแบบไหน เท้าวางแบบไหนตั้งกายตรงแบบไหนมันสบาย ให้จำท่านั้นไว้เวลาจะทำใหม่ให้ทรงกายไว้แบบนั้น นี่เป็นวิธีฝึกใหม่ๆนะ ต้องทราบไว้ด้วยว่าเป็นเวลาฝึกใหม่ๆไม่ใช่ว่าได้แล้ว ถ้าทำอย่างนั้นอีกทรงกายแบบนั้นอีกมันจิตมันก็จะสบายตามเดิม ถ้าหากว่าท่านจะมาถามว่าทำไมมันถึงจะสบายตามเดิม ก็เพราะว่าในตอนต้นอารมณ์จิตมันยังไม่ทรงตัวมันยังไม่ชิน นี่การที่จิตกระสับกระส่ายมีอารมณ์ไม่เสมอกันบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี มันเกี่ยวกับลมภายในคือลมหายใจของเรานี่แหละหรือว่าลมที่พัดไปในกาย ถ้างอหลังเกินไปลมมันเดินไม่สะดวกมันก็อึดอัด หงายเกินไปก็ไม่เป็นเรื่อง ตั้งตัวตรง ถ้าตรงลมดีแต่ว่าบางคนตรงมากมันก็ไม่ดีนี่ต้องดูท่ากันด้วย ตอนนี้เราจะฝึกเอาดีมันก็ต้องละเอียดสักหน่อย เคยทำในลักษณะไหนได้ดีต้องทำในลักษณะนั้น นี่การที่ภาพกสิณ จำได้บ้างเดี๋ยวก็หนีไป หนีไปพอจิตกลับมาเรื่องไอ้คำว่าหนีภาพไม่หนีจิตมันหนี จิตมันคิดถึงเรื่องอื่นฟุ้งซ่าน หวนกลับมานึกถึงภาพกสิณ มีจำได้บ้างนึกเห็นได้บ้างไม่ได้บ้างต้องลืมตามาดู ลืมตามาดูแล้วจำได้ก็หลับตาไป ลืมมันภาพมันหายไปก็ลืมตามาใหม่ บางทีมันภาพหายไปนึกขึ้นมาได้นึกถึงภาพกสิณนึกเห็นลางๆนึกเห็นลางๆนึกจำได้ในใจนะไม่ใช่ภาพมันลอยอยู่ข้างหน้า อย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ ยังยังไกลไกลจากคำว่าสมาบัติ เมื่อคณิกาสมาธิหากว่าท่านจะถามว่าทำกี่วันนะมันจะได้ฌานล่ะสมาบัติต้น ก็ต้องตอบว่าถ้าคนที่มีกำลังเข้มแข็งจริงๆกำลังจิตเด็ดเดี่ยว มีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน ไม่เกินสามวัน ตอบง่ายๆ ตอบง่ายๆว่าไม่เกินสามวันนะไอ้ไม่เกินสามวันนี่เขาได้สมาบัติสี่กันนะ ไม่ใช่ว่าไม่เกินสามวันนั้นได้สมาบัติหนึ่ง ถามว่ามีไหมต้องตอบว่ามีเยอะ นี่บางคนเขาพักเดียวคนได้เลยอย่างพระลูกชายในช่างทองนั้นพระพุทธเจ้าให้ทำเพียงครู่เดียวเธอได้สมาบัติสี่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขามีอารมณ์ใจเข้มแข็ง นี่ก็ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าการทรงอารมณ์นี่มันไม่แน่นอน บางวันเราสามารถจะทรงอารมณ์ใจได้ดี แต่บางวันร่างกายดีกว่า เตรียมการเตรียมพักผ่อนไว้ดีกับอารมณ์ฟุ้งซ่านทรงเอากำลังใจไม่ได้ดี อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการทรงอารมณ์และการระมัดระวังในกายการตั้งใจเป็นสำคัญ <coughs> จำตรงนี้ไว้ว่าจะกลุ่ม นี่ต่อไปสำหรับการฝึกกสิณนี่จะแนะนำให้ที่เขาฝึกกันได้ดีนะ จำภาพกสิณได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่างเถอะ เวลาเลิกจากนั่ง การทำนะไม่ต้องนั่งอย่างเดียวก็ได้ จะนั่งขัดสมาธิก็ได้จะนั่งพับเพียบก็ได้จะนั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้จะนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาจะนอน หงายจะยังเดินจะยืนมันได้ทุกอย่างทุกอิริยาบถ ได้หมดแล้วว่าเวลาที่เลิกจากการฝึกการจำ จะเดินไปไหนมาไหนจะทำอะไรอยู่ที่ไหนจิตมันนึกถึงภาพดินกองนั้นไว้เสมอ นี่เขาทำกันแบบนี้นะทำแบบได้ดีกันนะ นึกถึงภาพดินกองนั้นให้ดินกองนั้นมันนึกติดใจอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าว่าในขณะที่อารมณ์จิตยังเป็นคณิกะสมาธิไม่มีทางคำว่าตลอดเวลา บังคับให้มันทรงอยู่ถึง สามสี่ นาทีมันยังไม่ค่อยจะไหวแต่ก็อย่าท้อใจ พยายามทำไปเรื่อยๆเวลาฝึกต่อหน้าดินกองนั้นก็นึกถึงภาพดิน เวลาทำงานอย่างอื่นอยู่พอมีจังหวะว่างนึกถึงภาพดินกองนั้น เดินไปไหนก็ตามไปธุระที่ไหนก็ตามนึกถึงภาพดินกองนั้น จะยืนอยู่จะพักอยู่จะนอนอยู่ก็ตามก่อนจะหลับนึกถึงภาพดินกองนั้น พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆจิตจับภาพดินกองนั้นให้ทันที นึกแค่ได้ทันทีมันจะนึกทรงได้มากไม่มากก็ตาม ถ้าใช้เวลาไม่มากจริงๆมันส่ายไปส่ายมาส่ายมาส่ายไปอย่างนี้ที่เรียกว่าคณิกะสมาธิ ยังเป็นสมาธิเล็กน้อยต้องสู้กันให้แหลก สมาบัติแปดไม่ใช่ของเบา มีสภาพเหมือนกับยกภูเขาลูกใหญ่ๆแต่ก็สำหรับ ถ้าว่าสมมติว่าท่านจะย้อนถามว่าท่านผู้พูดนี่หนักใจไหม <coughs> ก็ต้องขอตอบว่าพูดให้ฟังไม่หนักใจแต่เวลาปฏิบัติมันก็หนักน่าดู มันหนักอยู่ตอนเดียวเท่านั้นตอนต้นคือจะฟัดกันลูบดินนี่แหละ จะนั่งจำดินนั่งจำทรายนั่งจำอะไรข้างหน้านี่ ใหม่ๆมันไปเดี๋ยวเดียวบางทีไม่ถึงครึ่งนาทีมันโดดหนีไปซะแล้ว โดดหนีไปนึกไม่ออกก็ลืมตามาดูใหม่วันนี้ไม่ต้องว่าอะไรกันนะว่าแค่คณิกาสมาธิก็พอ เพราะตัวนี้มันเป็นอารมณ์สร้างความกลุ้ม เนี่ยที่ทำกันไม่ได้ก็เพราะจำไม่ได้เพราะจำไม่ได้นานๆเข้าก็เกิดอาการกลุ้ม กลุ้มเขาแล้วทำไง เลิก บอกสลาบอกว่าทนไม่ไหว นี่เพ่งกันมานับเป็นสิบนาทีร่วมทำกันนะ ไม่ไม่ใช่นับเป็นหนึ่งสองสามไม่ที่เพ่งนะทนไม่ไหวบอกไม่เอาแล้วขอถวายบังคมลาแย่ ที่ท่านี้ไม่สู้สู้ไม่ไหว เลิกไป นี่หากว่าจะมาถามว่าท่านผู้พูดทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่าต้องตอบอย่างนี้นะมันเหมาะดีนะ บอกให้ไปถามหลวงพ่อปานท่านดูก็แล้วกันว่าอาตมาทำได้ไหม ถ้าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าทำได้ก็ทำได้ ถ้าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ก็หมดเรื่องกัน จะมานั่งถามกันทำไม เพราะการที่บายนี่ไม่เอาพงมาใช้เอาตำราของพระพุทธเจ้ามาพูดกัน แล้วก็เอาวิธีการของบุคคลที่เขาปฏิบัติมาแล้วมาพูดให้ฟัง ไม่ใช่จะมานั่งโอ้อวดว่าไอ้คนพูดเนี่ยมันเก่งเสียทุกอย่างทำได้หมดไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าขอได้โปรดทราบวันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่คำสอนของอาตมาและวิธีการปฏิบัติก็เก็บมาจากบุคคลหลายคนที่เขาปฏิบัติกันแล้ว มันมีสภาพเป็นอย่างนี้มาเล่าให้ฟัง สำหรับในตอนนี้ข้าเศษนี้เห็นว่าหมดเวลาเสียแล้วเพราะว่า ถ้ามากไปกว่านี้แล้วก็เวลาถ่ายทอดมันขาดหน้าขาดหลัง สำหรับในตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านประโยคาวจรทั้งหลาย ที่มีความสนใจในสมาบัติแปดจงทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วนและผลจะมีกับท่านโดยฉับพลันสวัสดี